เอาไหมล่ะ เวลาไปเจอสนามจริงไปไม่เป็นนั่นน่ะ สนามจริงที่นี้คืออะไรครับนักเรียนไม่รู้จักครับ บางคนบอกว่าไปเจอสนามสอบ ที่โหดโหดสนามสอบจริง เคยเจอหรือยังครับยังไม่เคยเจอใช่ไหมอ่าหนึ่ง สอบแข่งขันเข้าในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เห็นไหม มีใครเคยเจอหรือยังครับ ผมไม่ได้จากไทยเนี่ยผมเจอมาแล้วอยู่ที่โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร ผมไปเจออยู่ที่ โรงเรียนเทศบาลสามอุดรธานีสอบเข้าโรงเรียนของ ประจำจังหวัดก็คือเทคนิควิไลเทคนิคอุดรธานี เห็นไหมครับ แล้วผมไปเจอที่ โรงเรียนช่างกลอุดรธานีมีการสอบทั่วประเทศพร้อมกันนั่นน่ะ นั่นคือสนามสอบที่ใหญ่ที่สุดนั่นน่ะเห็นไหมครับ แล้วทีนี้ไล่ดูดีๆการที่ผมไปสอบอยู่ที่โรงเรียนช่างกลอุดรธานีในระดับ ปวชแล้วก็ปวส เพื่อที่จะเข้าไปไหน ระดับอุดมศึกษาโน่น เขาเรียกว่า มหาวิทยาลัยหรืออะไรก็ได้ทีนี้มันไปไม่เป็น ก็คือมีคนกดไว้เพื่อที่จะไปนู่น สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง วิศวะ วิศวะที่จะผลิต อะไรออกมาเยอะแยะเพื่อที่จะให้คนไทย เข้าใจไหมล่ะ วิศวกรรมเขาเรียกว่าวิศวกรรม หรือว่าวิศวกรรมโยธา วิศวะช่างยนต์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง นี่คือสนามสอบที่ใหญ่ที่สุดนั่นน่ะ เอาไหมล่ะ เด็กบ้านเราแต่ละคนเอาไหมล่ะเคยไปหรือยัง ฮะอยู่สกลนครมีที่ไหนมีอยู่ที่ไหนเอาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนครับ วิไลเทคนิคสกลนคร เคยสอบไหมครับแบบนี้ครับ สอบพร้อมกันทั่วประเทศไทยประกาศนียบัตรวิชาชีพวิทยาลัยเทคนิค หรือช่างยนต์เนี่ยเคยสอบไหม ไม่เคยเห็นไหมล่ะ ผมเคยผ่านมาแล้วสอบแบบนี้เนี่ยประเภทสอบแบบเยอะๆเนี่ย เอาไหมล่ะ แล้วทีนี้มีคนอยากจะรู้ว่า ใครกันแน่ได้สนามสอบแต่ละสนามสอบได้ที่ได้ที่หนึ่งหรืออันดับหนึ่งหนึ่งร้อยคะแนนเต็ม มีใครอยากรู้ไหมครับมีแต่คนอยากรู้ใช่ไหม เอาไหมล่ะ